เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับนักท่องเที่ยวและผู้ที่ชื่นชอบการชมดาวต่างไปร่วมกิจกรรมโต้ลมหนาวนอนนับฝนดาวตกเจมินิส สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่สวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งก็คึกคักเลยทีเดียวนะครับภายในงานมีกิจกรรมที่น่าสนใจทั้งการชมดาวท่ามกลางธรรมชาตินอนนับดาวฝน ขออภัยครับนานอนนับฝนดาวตกเจมินิสในสวนมีคาราวานกล้องโทรทัศน์ตั้งกล้องส่องดาวทำความรู้จักกับวัตถุในท้องฟ้าและกลุ่มดาวที่น่าสนใจผ่านกล้องสองตามีโซนเรืองแสงแล้วก็ ดี ไอ วาย and Body Paint สร้างสรรค์ลวดลายดาวเคราะห์คาราวานบอลลูนดาวเคราะห์ทั้งระบบสุริยะด้วยครับ
กิจกรรมนี้จัดขึ้นโดยสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติองค์การมหาชนเพื่อให้ทุกคนได้ร่วมสังเกตการปรากฏการณ์ดาวฝนดาวตกเจมินิดหรือฝนดาวตกกลุ่มดาวคนคู่ค่ะมีศูนย์กลางกระจายตัวอยู่บริเวณกลุ่มดาวคนคู่จะเกิดขึ้นระหว่างวันที่ สี่ ถึง ยี่สิบ ธันวาคมของทุกปีสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้คาดการมีอัตราการตกสูงสุดในช่วงหลังเที่ยงคืนของวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนถึงเวลา สองนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ดวงต่อชั่วโมง
สำหรับฝนดาวตกเจมินิสนะครับเกิดจากการที่โลกเคลื่อนที่เข้าตัดกับสายธารของเศษหินแล้วก็ฝุ่นขนาดน้อยใหญ่ที่ดาวเคราะห์น้อย สามพันสองร้อย เฟทอนได้ทิ้งไว้ขณะเคลื่อนผ่านเข้ามาในระบบสุริยะชั้นในเมื่อโลกโคจรผ่านเส้นดังกล่าวแรงดึงดูดของโลกก็จะดึงเศษหินแล้วก็เศษฝุ่นเข้ามาเผาไหม้ในชั้นบรรยากาศของโลกก็เกิดเป็นลำแสงแบบวาบหรือว่าในบางครั้งก็มีลูกไฟขนาดใหญ่เกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันนะครับ ที่เทศบาลตำบลแม่กาอำเภอเมืองพะเยาจังหวัดพะเยาได้มีพิธีปล่อยแถวขบวนรถของพี่น้องประชาชนและเจ้าหน้าที่ในการเดินทางเข้าเฝ้ากราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงชุดที่สองเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ซึ่งขบวนดังกล่าวประกอบด้วยประชาชนจากอำเภอดอกคำใต้อำเภอแม่ใจและเจ้าหน้าที่รวม แปดร้อยสี่สิบหก คน โดยจังหวัดพะเยาได้อำนวยความสะดวกด้านการเดินทางและการดูแลความปลอดภัยอย่างครบถ้วนครับ
นายพีรัตน์จันทิมาปลัดจังหวัดพะเยาเป็นประธานในพิธีปล่อยแถวพร้อมกล่าวให้โอวาทและอำนวยพรแก่ผู้เดินทางโดยเน้นย้ำถึงความสำคัญของการรักษาความเรียบร้อยความสามัคคีและความปลอดภัยตลอดการเดินทางเพื่อให้การเดินทางเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและสมพระเกียรติ สถานีพัฒนาที่ดินแพร่ตำบลทุ่งศรีอำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่นายสมชัยเลิศประสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่เปิดงานวันดินโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือ World Soil Day ภายใต้หัวข้อดินที่สมบูรณ์สู่เมืองที่สมดุลเกื้อกูลชีวิตซึ่งสถานีพัฒนาที่ดินแพร่ร่วมกับหน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จัดขึ้นเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ทรงมีพระอัจฉริยภาพด้านการศึกษาค้นคว้าและพัฒนาการจัดการทรัพยากรดินส่งพระราชทานแนวทางการแก้ไขปัญหาดินและทรัพยากรธรรมชาติอย่างเป็นระบบจนเป็นที่ประจักษ์ในระดับนานาชาติว่าพระราชดำริด้านการพัฒนาดินก่อให้เกิดประโยชน์สุขต่อความเป็นอยู่ของประชาชนเสริมสร้างความยั่งยืนของสิ่งแวดล้อม
ภายในงานผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ได้มอบประกาศนียบัตรให้แก่เกษตรกรต้นแบบพร้อมเยี่ยมชมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรตินักวิทยาศาสตร์ดินเพื่อมนุษยธรรมนิทรรศการวันดินโลกเพื่อเผยแพร่องค์ความรู้ด้านการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรดินสำหรับความเป็นมาของวันดินโลกนั้นนะครับในวันที่ ห้า ธันวาคมของทุกปีโดยเมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ประชุมสมัชชาสหประชาชาติได้มีมติรับรองให้วันที่ ห้า ธันวาคมเป็นวันดินโลกทำให้ประเทศสมาชิกกว่า สองร้อย ประเทศทั่วโลกร่วมกันจัดกิจกรรมเฉลิมฉลองวันดินโลกอย่างต่อเนื่องเพื่อย้ำถึงความสำคัญของทรัพยากรดินต่อมนุษยชาติและการพัฒนาอย่างยั่งยืนครับ นายอรุณบุญชมจุฬาราชมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดงานรวมน้ำใจมุสลิมเมืองรถม้าโดยมีนายวิวัฒน์อินไทยวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางในฐานะประธานฝ่ายดำเนินการได้กล่าวต้อนรับนะครับนอกจากนี้มีพลตำรวจตรีสุรินทร์ปาลาเล่เลขาธิการคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยในฐานะประธานการจัดงานได้รายงานวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมพร้อมด้วยส่วนราชการเอกชนองค์กรอิสระองค์กรศาสนาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นบุคคลทั่วไปตลอดจนพี่น้องมุสลิมในจังหวัดลำปางและจังหวัดใกล้เคียงจำนวนมากเข้าร่วมพิธีนะครับที่มัสยิดอันฟาลาในตำบลหัวเวียงอำเภอเมืองลำปางครับ
เพื่อเป็นการจัดหารายได้ใช้จ่ายในกิจการมัสยิดและค่าใช้จ่ายด้านสาธารณูปโภคที่จำเป็นเพื่อเป็นงบประมาณในการส่งเสริมและสนับสนุนการศึกษาด้านศาสนาของเด็กเยาวชนในจังหวัดลำปางรวมถึงการจัดการศึกษาแก่ผู้สนใจอิสลามหรือผู้ที่เข้ารับนับถืออิสลามใหม่หรือว่ามูอัลลัฟที่มีจำนวนเพิ่มขึ้นโดยคณะกรรมการจัดงานได้จัดการเรียนการสอนศาสนาแก่เด็กและเยาวชนและผู้ที่เข้ารับการนับถืออิสลามใหม่ตลอดเวลาที่ผ่านมาและได้ประสบปัญหาขาดแคลนงบประมาณทั้งทุนทรัพย์และทรัพยากรด้านการศึกษาค่ะ